بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين وبه نستعين ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ครับขอความรักความเมตตาปราณีจากองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาพึงประสบแด่ พี่น้องผู้มีเกียรติทุกท่าน โดยเฉพาะอย่างยิ่งพี่น้องที่ ได้ร่วมติดตามคลิปวิดีโอที่1นะครับที่ผ่านมาแล้วและนี่ก็เป็นอีกคลิปหนึ่งนะครับที่ กับผมได้นำมาเพื่อที่จะ ยังประโยชน์ แก่ตัวกับผมเองและกับพี่น้องที่ได้ร่วมรับชมนะครับ ก็คง เป็นสิ่งที่พี่น้องได้รับรู้แล้วก็ได้เอาไปลองปฏิบัติมาแล้วนะครับใน คลิปหรือว่าในดูอาบทขอพรที่ผ่านมาในคลิปที่1นะครับ หลังจากที่ กับผมได้ทำการ ถ่ายทอดนะครับคลิปวิดีโอเมื่อครั้งที่แล้วผ่านไปยังพี่น้องนะครับ ก็มีพี่น้องหลายท่านนะครับได้ โทรมาถามนะครับว่า ดูอาหรือว่าบทขอพรที่เกี่ยวกับเรื่องของ ความเจ็บปวดนะครับโดยเฉพาะ บางคนนั้น ปวดหัวนะครับบางคนปวดฟัน นะปวดต้นคอปวดข้อ นะครับปวดตามข้อศอกหรือว่าสะบักนะครับ แม้กระทั่งมีคนที่มี อายุ นะครับได้สอบถามมาว่าถ้าหากว่าปวดหัวเข่า จะมีดูอาอะไรบ้างที่มารักษาเกี่ยวกับการเจ็บปวดนะครับ ในตอนนี้นะครับ ครับผมก็ได้ตอบนะครับได้ตอบไปยังพี่น้องนะครับ ว่า ใน อิสลามของเรานั้นมีทุกอย่างนะครับมีทุกอย่าง ที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้บรรจุ ไว้ในอัลกุรอานนะครับไม่เฉพาะ ที่เรารู้ๆกันอยู่นะครับเป็นเรื่องของอิบาดะห์นะบางคนเข้าใจว่ามีแค่เรื่องของการละหมาดการ ถือศีลอดการออกซะกาตการไปทำฮัจญ์แต่จริงๆแล้วในอัลกุรอานนั้น นะมีทุกเรื่องนะครับเรื่องการบริหาร นะเรื่อง เศรษฐกิจเรื่องกฎหมาย นะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของ การค้านะครับการค้าขายอะไรต่างๆนะมีครบหมดทุกอย่าง โดยเฉพาะอย่างยิ่งอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้บรรจุนะครับเกี่ยวกับเรื่องการเยียวยารักษาโรคเอาไว้ในอัลกุรอานไว้มากมายนะครับแล้วก็มีประวัติของบรรดาศาสดาที่เคยได้รับความเจ็บป่วยแล้วใช้ ดูอา นะครับใช้โองการอัลกุรอานมาเป็นบทขอพรเพื่อที่จะให้ โรคภัยไข้เจ็บของท่านเหล่านั้นได้หายนะครับ อันนี้ก็มีนะครับในประวัติศาสตร์อิสลาม ดังนั้นก็ขอตอบนะครับขอตอบในคลิปนี้ว่า มีนะครับมีนะครับ โดยเฉพาะอย่างยิ่งพี่น้องนะครับทุกท่าน คงจะมีประสบการณ์เดียวกับผมนะครับว่าพอเราตื่นนอนขึ้นมาจะมีความรู้สึกมึนหัว มึนงงนะครับแล้วปวดไปทั้งตัวบางคนนะครับลุกไม่ได้นะปวด เอวปวด ขาปวดอะไรต่างๆมันจะเป็นมาทุกอย่างนะครับช่วงที่เราตื่นนอนนะครับก็ วันนี้นะครับวันในคลิป วิดีโอคลิปนี้นะครับจะบอกเกี่ยวกับ นะ โองการอัลกุรอาน นะที่เกี่ยวข้องกับ การ รักษาเยียวยาในโรคต่างๆนี้นะครับเรามาดูนะครับ ถ้าหากว่าเราต้องการที่จะ เอาโรคออกจากตัวเรานะครับ ก็ขอให้ ตื่นนอนนะครับหลังจากที่พี่น้องตื่นนอนขึ้นมาในตอนเช้านะครับนั่งก่อนอย่าเพิ่งลุกนะครับอย่าเพิ่งลุกขึ้น ก็ขอให้พี่น้องนั้น ได้อ่านนะครับได้อ่านบทขอพรบทนี้นะครับเรามาว่าตามกันนะครับนะมาว่าตามเดี๋ยวผมจะอ่านให้ฟังนะครับบิสมิลลาฮิรเราะห์มานิรเราะฮีม วะบิลฮักกิอันซัลนาฮู วะบิลฮักกินะซัล อ่าน3ครั้งนะครับบิสมิลลาฮิรเราะห์มานิรเราะฮีม วะบิลฮักกิอันซัลนาฮู วะบิลฮักกินะซัล บิสมิลลาฮิรเราะห์มานิรเราะฮีม วะบิลฮักกิอันซัลนาฮูวะบิลฮักกินะซัล หลังจากนั้นพี่น้องก็ เป่าไปที่มือ แล้วก็ลูบนะครับ ลูบไปนะครับเท่าที่ มือของพี่น้องนั้นจะลูบไปถึงนะครับ ทำแบบนี้นะครับหรือว่าอ่านหนึ่งครั้งนะครับเช่นอ่านว่าบิสมิลลาฮิรเราะห์มานิรเราะฮีมวะบิลฮักกิอันซัลนาฮูวะบิลฮักกินะซัลแล้วก็ เป่านะครับเป่าไปในที่มือของเราแล้วเราก็ลูบนะครับตั้งแต่ศีรษะนะแล้วก็ให้ทั่วร่างกายบั้นเอวหรือว่า อวัยวะต่างๆที่มือเราลูบถึงนะครับ บทขอพรนี้จะทำให้ โรคต่างๆที่มัน รุมเร้าหรือว่า แอบอยู่ในร่างกายของเราแล้วก็สุมอยู่ในร่างกายของเรามันก็จะหลุดร่วงไปนะครับด้วยกับการขอพรนะครับใน โองการเหล่านี้นะครับ หรือแม้กระทั่งนะครับแม้กระทั่ง ถ้าหากว่า พี่น้อง เกิดอาการปวด นะไม่ว่าจะเป็นปวดที่ ศีรษะ หรือว่าปวดที่ ปวดฟันนะครับปวดฟันหรือว่าปวดต้นคอปวด นะ ตามข้อต่างๆนะหรือแม้กระทั่งหัวเข่านะครับ พี่น้องก็ใช้โองการนี้นะครับใช้โองการนี้อ่าน นะครับแล้ว เป่าไปที่มือหรือว่าเอามือไปจับไปที่อวัยวะ ต่างๆเหล่านั้นนะครับ จับแล้วก็อ่านบิสมิลลาฮิรเราะห์มานิรเราะฮีมวะบิลฮักกิอันซัลนาฮูวะบิลฮักกินะซัล อ่าน3ครั้งนะครับ อินชาอัลลอฮ์หลังจากนั้น การเจ็บปวดในส่วนตรงจุดที่พี่น้องได้อ่านนั้นมันก็จะทุเลาลงนะครับแต่เงื่อนไขนะครับอย่างที่บอกนะครับ ขณะที่พี่น้องอ่านนั้น หัวใจของพี่น้องต้องอยู่กับอัลลอฮ์นะครับอยู่กับอัลลอฮ์นะอยู่กับอัลลอฮ์อย่าอ่านแล้วหัวใจนั้นไปนึกอยู่แต่เรื่องอื่น โดยเฉพาะ ไปอยู่นึกว่าจะหายหรือเปล่าวะนะครับไม่ได้นะครับหัวใจต้องนิ่งแล้วก็มุ่งไปยังพระองค์อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา นะเดี๋ยว กับผมจะ เขียน เป็นภาษาไทยนะครับเป็นภาษาไทยเผื่อนะผู้ที่ไม่สันทัดในการอ่าน นะโองการกุรอานจะได้อ่านนะเดี๋ยวผมจะเขียน นะครับโองการที่ได้อ่านไปแล้วนั้นหรือว่าบทขอพรที่ได้อ่านไปแล้วนั้นเอาไว้ในคลิปวิดีโอนี้นะครับเพื่อที่จะได้ให้พี่น้องได้ฝึกอ่านโดยเฉพาะยิ่งถ้าท่องจำได้แล้วจะยิ่งดีนะครับเผื่อว่าเรา เดินทางไปไหนยามค่ำคืนไปค้างแรมที่อื่นไม่ได้อยู่ที่บ้านนะครับเราสามารถที่จะใช้ได้เลยนะครับในยามที่เราฉุกเฉินหรือว่าตื่นมานะครับในช่วง หลังละหมาดไม่ใช่นะครับตื่นมาแล้วก็ตื่นนอนเราก็ทำได้เลยนะครับให้เป็น กิจวัตรประจำวันของเราไม่นานนะครับไม่นานก็จำนะครับแต่สิ่งที่เราได้กลับคืนมานั้นก็คือความสุขนะครับ ความสุขก็คือความที่เรานั้นได้ ปลอดจากโรคภัยนะครับ ครับในช่วงสุดท้ายนี้ก็ขอ บอกพี่น้องอีกเรื่องนึงนะครับก็คือ สิ่งที่ วิดีโอคลิปนี้ได้ทำขึ้นมานั้นก็คืออยากจะให้พี่น้อง นะครับโดยเฉพาะ ญาติสนิทมิตรสหายและพี่น้องร่วมโลกทุกคนนั้นได้ มีร่างกายนะครับมีสุขภาพร่างกายที่สมบูรณ์นะครับ ก็ อย่าลืมครับอย่าลืมพี่น้อง อย่ารู้คนเดียวนะครับสิ่งที่ดีๆเราน่าที่จะ ส่งต่อไปยังเพื่อนๆ โดยเฉพาะอย่างยิ่ง คนวัยชรานะครับวัยชราที่อยู่ที่บ้านเรานะครับ เขาบางทีเขาเล่นโทรศัพท์ไม่เป็น นะไปเปิดแล้วก็ อาจจะจดแล้วก็ให้พวกเขานั้นได้ท่องจำนะครับหรือแม้กระทั่งถ้าเราจำแล้ว นะมะกับป๋าเราเป็นหรือว่าแชร์เรากำลังปวดหัวเข่าอยู่เราสามารถที่จะเอามือของเรานั้นไปแตะ นะไปแตะไว้ที่ตรงจุดที่เขาปวดแล้วก็อ่าน นะครับโองการนี้นะครับอินชาอัลลอฮ์อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาจะ ช่วยเรานะครับเพราะเรานั้นมีจิตใจที่จะช่วยเพื่อนมนุษย์นะมีจิตใจที่จะช่วย นะคน ชรานะครับคนอาวุโสหรือพ่อแม่ของเรานะครับก็อย่าลืมนะครับอย่าลืมกดติดตามนะครับเพื่อที่เรานั้นจะได้ ไปด้วยกันนะครับอยู่ด้วยกันแล้วก็เรียนรู้สิ่งที่จะยังประโยชน์ให้กับตัวเรานะครับแล้วก็สามารถที่จะช่วยมนุษย์ บนโลกนี้นะครับให้พวก เขาได้ มีความสุขนะครับอยู่บนโลกดุนยาแห่งนี้ตลอดไปนะครับวะบิลลาฮิตอฟิกวัลฮิดายะห์วัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์